นมัสการพระอาจารย์วันทาครูอาจารย์อรุณสวัสดิ์ท่านกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับการใดๆก็ขอให้สำเร็จสมหวังดังใจ วันนี้เป็นวันที่ 14 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2566 ตรงกับวันอังคารขึ้น 2 ค่ำเดือน 12 ปีเถาะ วันนี้ไม่เหมาะแก่การมงคลนะครับสีความสำเร็จของวันนี้คือสีแสดสีเหลืองส้มสีหมักสุกสีโอรส สีอับโชคของวันนี้คือสีเหลืองอ่อนสีครีมสีขาวไข่มุกสีงาช้างทิศความสำเร็จของวันนี้คือทิศประจิมหรือทิศตะวันตกทิศอับโชคของวันนี้คือทิศบุรพาหรือทิศตะวันออก เครื่องประดับความสำเร็จของวันนี้คือบุษราคัมพลอยสีเหลืองส้มหินสีส้ม เด็กที่เกิดวันนี้ทั้งหญิงและชายไม่ควรมีอักษรที่เป็นกาลกินีในชื่อคือกอไก่ขอไข่ขอขวดคอควายคอคนคอระฆังและงองูเด็กชายที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุด ตัวใดตัวหนึ่งนำคือดอเด็กต่อเต่าถอถุงทอทหารทอธงและนอหนู เด็กหญิงที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุดเช่นเดียวกันนะครับตัวใดตัวหนึ่งนำคือบอยไม้ปอปลาผอพึ่งฝอฝาพอพานฟอฟันพอสำเภาและหมอม้าเลขมงคลวันนี้เลข6เลข1และเลข5 Mindset วันนี้ พุทธองค์สอนไว้ว่า ความสุขที่แท้จริงก็คือความสงบที่หาได้ในตัวเรานั่นเอง ขอเป็นกำลังใจในการเริ่มต้นวันใหม่ให้กับทุกท่านเสียอะไรก็เสียไปแต่อย่าเสียกำลังใจมีปัญหาชีวิตคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่ขอบคุณและสวัสดีครับ